สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนสลัดของเรานะคะ ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ อวบอ่อนแล้วก็ น่าทานกับเนื้อย่างเกาหลีมากเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะ ไม่ทานเนื้อย่างเกาหลี เราจะทานกับ ตำมันเทศหรือเอ่ยตำมันหวานนะคะ เป็นมันที่อร่อยนะคะ กรอบหวาน เวลาตำก็ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยทานก็ลองทำดูนะคะ และก็ตอนนี้ผักไทยของเราก็กำลังเจริญเติบโตนั่นก็คือผักชีค่ะ ปลูกในกระถางกำลังงามเลยค่ะ อยู่ด้านข้างก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ก็กำลังออกผลค่ะ ตอนนี้กำลังจะ ออกลูกเยอะเลยนะคะ ปลูกในกระถางก็ได้ทานค่ะ สตรอเบอรี่นี้ มันขยาย เร็วมากนะคะ ต้นจากต้นเดียวกลายเป็นสองต้นสามต้นเลยค่ะ อันนี้คือ ผักมะเขือเทศของเรานะคะ เป็นมะเขือเทศของไทยค่ะ วันนี้ว่าจะรดผักแต่ไม่รดดีกว่านะคะ ดูท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ก็อากาศอึมครึมนะคะ มีลมกระโชกนิดหน่อยสงสัยพายุจะเข้าเกาหลีนะคะ วันนี้มาเก็บสลัดนะคะ เราจะถอนเป็นต้นเลยเพราะว่ามันถี่มากนะคะ แต่หวานมันก็เลยถี่นะคะเดี๋ยว ถี่มาก ต้องถอนออกแบบนี้เลย ถอนออกเป็นต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือพวงนะคะทุกคน ซื้อมาเอามาปลูกลองดูค่ะ เผื่อได้กิน ได้ทานผักสดทุกวันค่ะ ช่วงนี้แบบว่า ปลูกผักทานเองนะคะ ก็เป็นผักที่เรา เอ่อ ปลูกเองก็ปลอดสารค่ะ วันนี้เราเก็บผักสลัดมาทานกับตำเมี่ยงมันหวานนะคะ หรือโคคุมาค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารว่างกันนะคะตำมันหวาน เมี่ยงกับ ผักสลัดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ